เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ รถมือสอง NUMUBON CARCENTER ที่ร้านของเราฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาที่ได้มาตรฐาน ใช้รถอย่างปลอดภัยไม่มีเชื้อแน่นอนค่ะ NUMUBON CARCENTER การันตีค่ะ
รายได้น้อยก็ออกรถได้จริงๆครับ
ลงทุนแค่5 บาทนะครับได้รถคันบักงามนะ
ใช้มาทั้งอาทิตย์ค่ะได้รถมาใส่เลย
เอารถมาส่งฮอดบ้านเลยบ่มีค่าใช้จ่ายหยังจักอย่าง
5 บาทอีหลีนะ
เหมือนตามโฆษณาเลยค่ะ
ดีจริงๆครับผม